เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันหน้ากากกันเหรอ Dream Man ครับผมมาดิเพื่อนโอ้โหตบไม่เข้าครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ skin นี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วนะครับคือแบบผมไปใช้ skin ตาโตโคตรบ่อยเลยนะฮะก็แบบว่าคิดถึง skin นี้นะครับก็เลยกลับมาใช้นั่นเองครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Data Pack นะครับซึ่งจะเป็นแบบว่า Lucky Block YouTuber ครับผมอ่ะเราเนี่ยสามารถสุ่ม Lucky Block YouTuber เพื่อจะได้ของ โอ พี มาได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าแบบมันมีอะไรมั่งนะคือผมไปเห็นมาแล้วแบบมันน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอออยากมาเล่นพร้อมคุณผู้ชมนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะเล่นเป็น challenge อะไรนะแค่แบบจะมารีวิวนะครับผมอ่ะเพราะแบบบางทีเนี่ย challenge มันก็กินพลังงานไปเยอะนะมันเล่นแบบเป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้ไงวันนี้เลยแบบอยากมาชิลๆหน่อยนะครับซึ่ง Lucky Block อันนี้เนี่ยมันจะมีอ่าวิธีการ craft อยู่นะครับผมหรือว่าจะเสกมาก็ได้แต่ผมเดี๋ยวผมลอง craft ดูนะรู้สึกว่าจะเอากระจกไว้ตรงกลางนะครับอ่าเหล็กแบบนี้เปล่าวะแล้วก็ทองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นอ่า lucky block นะครับผมมาซึ่งผมจะใช้วิธีการเสกนะก็คือฟังก์ชันนี้ผมปึ๊บจัดมาครับอ่าเอาสักชุดหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูดีกว่าว่าแบบเออมันจะมีของอะไรมั่งนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้อง keep inventory ก่อนนะผมเผื่อแบบเราตายนะฮะเพราะ lucky block เนี่ยมันสุ่มใช่ไหมเราอาจจะเจออะไรที่มันโหดร้ายก็ได้นะครับเริ่มจากอันแรกเลยอุ๊ยเดี๋ยววางมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอปุ๊บนี่ฮะมีแบบควันออกมานะผมมาลองทุบดูดิอ่าเป็นไงฮะเออไม่มีอะไรนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยวิบเหรอทำไมมีปลาหมึกแบบนี้แหละฮะอ่าหน่อยทุบใหม่ทุบใหม่ปึ๊บเฮ้ยปืนแล้ววะเนี่ยปืนมิสเตอร์บีทงั้นเหรอฮะโอ้เชี่ยเป็นไงเนี่ยลองยิงดิปึ๊บยิงเข้าไปเฮ้ยโดนแกะปะเนี่ยยิงใหม่ฮึบเฮ้ยแกะหายเลยครับ what the fuck เอาใหม่ดิเฮ้ยปืนเทพนี่ว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเอาใหม่ดิเฮ้ยคือยิงแล้วแบบมันหายไปคือมันตายหรือมัน warp วะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเนี่ยเฮ้ยอย่างเท่แป๊บนึงนะรู้สึกแสงมันดูเหมือนแบบยังไม่สดใสเท่าไหร่ หกพัน ได้ปะปึ๊บอ่าประมาณนี้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มีธนูด้วยธนูอะไรอ่ะอู้ โอ พี โบครับผมดูเอฟเฟกต์แต่ละอย่างดิอย่างโหดอ่าแต่ไม่มีลูกธนูนะครับผมเอาไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นอ่าหมึกเอาละอันต่อไปไหนลองดูดิเป็นไงครับจังหวะนี้ปึ๊บเอาล่ะเฮ้ย anvil ตกมางั้นเหรอเออ anvil ธรรมดาใช่ไหมคือตอนนี้ก็ระแวงเหมือนกันนะครับดูดิมันจะมีแบบระเบิดเลยหรือเปล่าเฮ้ยวิบอีกแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้นี่มันคือยังไงเนี่ยวิบเนี่ยผมรู้จักนะครับแต่ทำไมมันเป็นปลาหมึกอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมลองกำจัดทิ้งดิฟืบอ้าวยิงปุ๊บนี่คือหายเลยนะฮะเดี๋ยวลองเอาไปยิงมังกรดูดีกว่านะครับผมแต่ไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ไหนลองต่อไปซิฟืบโอ้ฟ้าผ่าครับผมฟ้าผ่างั้นเหรอเฮ้ยได้เพชรว่ะโอ้ได้มาสิบหกอันเลยนะครับยังยังโชคดีอยู่ยังโชคดีอยู่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เงี้ยเฮ้ยออกมาดินี่มันบ้านสลามเหรอเออว่ะเป็นแบบว่าบ้านสลามนะครับผม <laughs> เหมือนเห็ดเขียวๆยังไงไม่รู้นะโอเคผมลองขุดข้างในดูดิจังหวะนี้เฮ้ยซอสอะไรวะเนี่ย โอ พี ซอสครับผมแล้วดูดูเลือดดิครับโอ้โหเต็มแถบเลยโอ้เชิดบังหน้าจออีกแล้วเหรออ่าแล้วก็คือมันไม่บอก option อะไรเลยนะมันแค่แบบบอกว่า โอ พี ซอสแล้วถ้าเอาออกอ่ะอ๋อคือหายเลยนะครับถือไว้ปุ๊บก็จะมีเลือดโคตรเยอะนั่นเองโอ้ก็ดีก็ดีผมคิดว่าจะต้องปรับอ่า จี ยู ไอ ให้มันเล็กซะแล้วนะฮะเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันเนี้ย <laughs> มันบังหน้าจอนะครับผม lucky block อย่างต่อไปเป็นยังไงครับโอ้ยได้ได้หลุมหลุมตกมาโอ้โหมีฮัสด้วยนะครับผมว่าไงเพื่อนเรียบร้อยเฮ้ยยิงนี่ยิงอ่าเอาเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยแล้ววะเนี่ยไม่ได้ผลกันเหรอโอ้ ก็ทำได้เพียงแค่อ่าค่อยๆตกไปอย่างช้าๆนะครับผมและนี่คือเพื่อนร่วมทางของเรานะครับที่จะตกไปด้วยกัน <laughs> น่าเศร้านะต้องรอตกไปตายอย่างช้าๆเหลือแค่หัวแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นรู้สึกผมตกก่อนมันอีกวะเนี่ยเออเรียบร้อยครับผมตาย โอเคผมกลับมาที่เดิมแล้วก็คืออ่าจุดเกิดของโลกนี้เนี่ยมันเป็นเกาะนะครับผมผมเลยมาหาที่ที่มันเป็นแบบ biome plain นะฮะลืม set spawn spawn point โอเคประมาณนี้มาเฮ้ยเมื่อกี้โดนจนได้ฮะมาต่อไปเป็นอะไรครับจังหวะนี้เปิดมาสิเฮ้ยอะไรเนี่ยมีถังน้ำเหรอแล้วก็ฟลอปปี้งั้นเหรอฮะโอ้ว่าไงฟลอปปี้ เออเราต้องเลี้ยงดูนายใช่ไหมเออเอ้ยไปนู่นแล้วอะฟลอปปี้มานี่ดิเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงอ่าผมต้องให้ฟลอปปี้มันรอดครับฟลอปปี้โอเคผมจะดันมันลงไปลงไปลงไปเออเอาเฮ้ยฟลอปโอ้ฟลอปปี้ตายก่อนครับไม่นะโยนทิ้งไปอย่างนี้แล้วกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องเซตเวลาใหม่แล้วคือให้มันเป็น หกพัน ใช่ปะแล้วก็ game rule นะครับดู daylight cycle เป็น false ไว้นะครับมันก็เวลาน่าจะไม่เดินนะโอเคประมาณนี้ต่อไปดีกว่าครับโอ้โหเมื่อกี้ฟลอปปี้ตายว่ะแย่จังนะฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเก็บมาสิ Technoblade งั้นเหรอ เป็น crossbow ของ Technoblade นะครับ Technoblade เนี่ยผมรู้จักดีเลยฮะ บอกว่าสมัยที่แบบ Minecraft พี วี พี มันเฟื่องฟูเนี่ย ผมก็ดูคนนี้อยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขา sub แค่ สามหมื่นเองนะครับ ปัจจุบันนี่โหโคตรเยอะนะครับ กี่ล้านเราไม่รู้อะเอาเป็นว่ามันจะโหดแค่ไหนกันเชียวนะ เออเล็งเจ้านี่แล้วกันนะครับจังหวะนี้เล็งไปแล้วยิงฟืบอ๋อยิงออกมาแบบเป็นสามอันนะครับ แล้วก็เป็นพลุนะครับผม มีอะไรปะเนี่ย เขาบอกว่า Technoblade never die งั้นเหรอ โอเค ผมต้องใส่ลูกกระสุนนะครับจังหวะนี้ คือมีแค่นี้ใช่ไหม ผมถามเจง ยิงเข้าไปนะครับปึ๊บ เออ น่าจะมีประมาณนี้นะ อาจจะมีอะไรอีกก็ได้ แต่ผมยังไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาของต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน อันต่อไป ให้อะไร เอ้ย เดี๋ยว ปืนนี่อีกแล้วเหรอ ผมใช้เป็นแพ็คคู่ได้ไหมเนี่ย <laughs> ปืนมิสเตอร์บีทนะครับผม แต่มันก็ยิงได้ทีละหนึ่งอะต่อไปครับผม ว่ายังไงฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แท่งไม้กันเหรออู้ stick knockback X ครับผม นี่มัน <laughs> ดุนนะฮะ ดุนสะท้อนฟึบอู้กระเด็นอย่างไกลครับผม มา เดี๋ยวจัด home run ให้ซะหน่อยแล้วกันนะครับ เตรียมตัวพร้อมบินนะครับ เอ้ย ไม่ได้มันติดอ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน หมูพร้อมบินหรือเปล่าบินไปเลยหูโคตรไกลครับผม เออแต่ผมเรียกดุนทำไมวะ <laughs> มันคือแท่งครับ มันคือแท่งไม้ เออเออผมเรียกผิด โทษโทษแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นปืนแบบนี้นะมิสเตอร์บีทคือผมรู้จักนะ แต่แบบผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเกมเขามีอะไรมั่งนะครับ ผมก็แค่ดูคลิปแบบช่องหลักเขาเฉยๆอะอ่ะ ต่อไปเป็นอะไรครับจังหวะนี้ เออเป็นของเทคโนเบดอีกแล้วนะฮะ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปครับผม จะได้อะไรอีก เฮ้ย มีบล็อกเพชรว่ะ แค่นี้เหรอบล็อกเพชรอย่างเดียวเหรอครับ ไอผมก็ระแวงไงนึกว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่าต่อเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย ผมจะอ่านว่าอะไรดีฮะ Scappy Muffin งั้นเหรอ เออมันดูน่ารักดีนะ ดูหน้าตาดี <laughs> เป็นแบบไอ้เต้านอนน่ะนะครับผม หน้าตาน่ารักเชียว กินได้หรือเปล่า เฮ้ย กินได้ว่ะ ไหนลองดูดิ ปึ๊บ กินเข้าไปครับผม โอ้ ได้ regen สองนะครับผม แล้วก็แบบว่าไอหัวใจทองมานะครับผม เฮ้ย ก็ดีนะ ไหนดูดิ มันจะมีอะไร โอ พี อีกเปล่า โอ้เช่ <laughs> God มันบอกว่าพระเจ้าแบบว่าจัดการเราเหรอ ผมไม่รู้สมัยแปลว่าอะไรอะแบบว่าเราโดนฟ้าผ่าแล้วกันฮะ อะไรเนี่ยพระเจ้าฟ้าผ่ามาทำไมฮะ ปึ๊บ อะไรฮะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ยิงไป ยิงยิงเฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน ทำไมเป็นแบบ Wither Skeleton ขี่ผึ้งเนี่ย คืออะไรเนี่ย งง เฮ้ย คืออะไรเนี่ย โจมตีเราปะเนี่ยโอ้ย โดนยิงเข้าไป เฮ้ย มันไม่เป็นไรด้วย โอ้ shit นี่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  stick ครับผม เฮ้ย ตีก็ไม่ไปว่ะ เออ นี่ต้องตีผึ้งนะครับ ตัวอะไรวะเนี่ย โคตรแปลกเลย เฮ้ย ผมจะตายปะเนี่ย โอเค ไม่น่าตายนะครับ ไหนดูดิ มีอะไรมาฮิวให้อะเปล่า ฟืบ เฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนแบบ เฮ้ย Dream งั้นเหรอผมโดน Dream ฆ่าเหรอเฮ้ยแล้วทำไมล่องหนนะทำไมมันเป็นล่องหนแบบนั้นนะเอาใหม่ดิผมลองปิด shader มานึงเผื่อ shader มันมีปัญหานะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยยิงเข้าไปครับโอ้ยจังหวะนี้ทำไมมันล่องหนแบบนี้ล่ะเฮ้ยตบตบตบไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมตกหลุมนี่อีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วเอาขึ้นมาด้วยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่คือ Dream งั้นเหรอทำไม Dream เป็นแบบนี้ล่ะ Dream งั้นเหรอเจอ โอ พี ซอสเท่าไหร่อึ๊บโอ้โหอย่างแรงครับผมดาบนี้แบบไม่ใช่แค่แรงแต่แบบเพิ่มเลือดด้วยนะฮะไหนลองตบไอ้นี่ดิจังหวะนี้อืมเรียบร้อยครับผมโหดจัดนะฮะปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่มันอุปกรณ์กากนี่มา <laughs> อุปกรณ์แบบกิกกี้อะไรเงี้ยครับไม่เอาเด้มันต้องมีของเทพอีกดิเฮ้ยอ่าไอ้เจ้าเห็ดนะครับผมกินอีกแล้วกันนะฮะพอดีเลือดมันลดพอดีจัดไปเฮ้ยกล่องว่ะเฮ้ยมีโทเทมนะครับผมแล้วก็แอปเปิลทอง enchant ด้วยว่ะเฮ้ยโคตรดีครับผมว่าไงต่อไปคืออะไรครับเฮ้ยชาไอ้แท่งนี้อีกแล้วมาต่อไปรัวๆครับรัวๆเฮ้ยที่ขุดอะไรเนี่ยอู้มีติดไฟแสดงว่าขุดได้หรือเปล่าวะแบบว่าขุดแร่แล้วมันได้มาเป็นแร่เลยอะลองดูดิลองดูดิอ่าเฮ้ยทำไมมันมีปลาหมึกมาอยู่ตรงนี้วะโอเคนี่ผมลองมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เออลองลองขุดดูดิเฮ้ยโหเดี๋ยวนี้มันโคตรเร็วเลยเนี่ยลองดูดิโหเร็วจัดนะครับแต่ว่ามันก็ใกล้จะพังอ่ะเนาะเอ้ยแต่ว่ามัน unbreaking สิบเลยนะก็ขุดได้นานอยู่แหละเฮ้ยเอาเรื่องนะอ่ะอันนี้ขุดเหล็กใช่ไหมไหนลองขุดดูดิปึ๊บเป็นไงฮะได้อะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยอ๋อเออว่ะมันเหมือนที่ขุดไม้ใช่ปะโอ้โหที่ขุดไร้ประโยชน์ฮะ <laughs> ใช้ขุดถ่านนี่น่าจะพอได้อยู่ นี่ขุดถ่านครับฟรึบโอ้โหอย่างดีครับผมมี Fortune V ด้วยนี่แต่ผมคาใจตรงติดไฟว่ะมันเอาไว้ขุดอะไรกันแน่นะช่างมันถือว่ามีประโยชน์ดีครับผมไอ้เจ้าที่ขุดทองนี้เนี่ยไหนดูดิอย่างต่อไปคืออะไรปึ๊บอ้าวไม่มีอะไรกะเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรอะแท่งไม้นี่มันนี่มันเพรสตันนี่ว่ะอดีตเทพเจ้าปากัวนะครับผมเมื่อก่อนนี่ก็ผมก็ดูเยอะเหมือนกันนะเพรสตันเพลย์เนี่ยอะเหมือนมันเป็นแท่งไม้อะไรสักอย่างนะครับอ๋อเป็นคาถาใช้อะไรได้อะคลิกขวาดูดิอู้ดิระเบิดเลยเหรอโอ้โหระเบิดวัวที่จังหวะนี้อือหือโคตรโหดครับผมระเบิดบ้านนี้ไปนึงอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นตรงเนี้ยเล็งข้างบนหน่อยปึ๊บยิงไปครับเฮ้ยโหดจัดอะอันเนี้ยเฮ้ยยิงเข้าป่าไปจังหวะนี้ตุ้มยิงรัวได้ป่าวะปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยรัวได้ดูดิโอ้โหโหดจัดนะครับถ้าเป็น macro ล่ะยิงไปที่ภูเขาฟืบโอ้ดูฮะดูสภาพฮะโอ้โหโหดจัดเลยเนี่ยเฮ้ย Ender Dragon น่าจะต้องลองว่ะแล้วไม่มีแบบระยะการใช้งานด้วยนะเออลองไปเลยดิ Iron Golem ไหม Iron Golem ครับผมเรามาลอง test กันหน่อยจังหวะนี้บึ้มไปอู้ล้าวครับผมถึงร้าวเอาไปอีกลูกนึงเอาเฮ้ย <laughs> มันยิงไปไกลเหมือนกันนะเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บระเบิดไปเอออู้ตายครับผม <laughs> แรงจัดเลยนะฮะเอางี้เอางี้บอส Wither ด้วยจังหวะเนี้ยจัดมาดิยิงเข้าไปนะครับโดนปะวะอยากรู้ damage ไงโดนต้องโดนแล้วจังหวะเนี้ยเออเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะผมว่าได้อยู่ไม่มันมันยิงไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ <laughs> ยิงไม่ค่อยโดนครับแต่ว่า damage มันก็แรงอยู่แหละนะฮะเฮ้ยตอนนี้เหลือสามสิบเจ็ดแล้วนะครับไหนดูดิมีอะไรอีกเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันหน้ากากกันเหรอ Dream Mask ครับผมคลิกขวาเพื่อใส่กันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดิใส่เข้าไปครับอุ้ยอู้ใส่เข้าไปได้ speed V กับเอ่อถึกนะครับถึกระดับ V เลยอะถึกระดับนี้ Iron Golem ไม่ต้องกลัวแล้วนะไหนลองดูดิมาดิเพื่อนโอ้โหตบไม่เข้าครับ โหดจัดก็มาดิเฮ้ยยังไงสิยังไงสิใช้ดาบนี้ด้วยดาบ โอ พี เฮ้ยชาโอ้โหคิดดูนะผู้ชมเราถือดาบเนี้ยแล้วบวกกับอ่าหน้ากากของ Dream เนี่ยโอ้โหไร้เทียมทานฮะมันจะโหดเกินไปหรือเปล่าน้อนๆโอเคเก็บหน้ากากนี้ไว้ก่อนโอ้โหของเทพเลยอ่ะเฮ้ยมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ป่ะเนี่ยไหนดูดิเฮ้ยอันนี้ของกากครับลาวางั้นเหรอไม่เอามีอะไรอีกเฮ้ยไฟได้ไงเนี่ยอ๋อเป็น fireball นะครับ เออมีอะไรอีก เฮ้ยอ๋อฟ้าผ่าอีกแล้วพระเจ้าลงโทษเหรอเฮ้ยจะตายเอาแล้วเนี่ยกินก่อนกินก่อนเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยใส่หน้ากาก Dream ดิวะเราจะได้ไม่ตายเออเออใส่ไปก่อนก็ได้ครับจังหวะนี้แล้วก็มาเปิดต่อเลยไหนดูดิเฮ้ยแท่งไม้อีกแล้ววะไม่เอาไม่เอาอันนี้ก็เก็บมาก่อนครับของดีมีอะไรอีกนะ <laughs> แท่งนี้อีกแล้วนะครับคาถา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ไม ที เอ็น ที มันออกมาเงี้ย <laughs> ระเบิดแบบฟรึบเลยฮะโอ้อย่างเท่เอาอีกนะเอาอีกดิเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไหนโจมตีเราหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเองเองคือตัวอะไร โผล่มาได้ยังไงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหรอเหมือนเป็นตัวที่แบบไม่น่าจะโผล่มาได้ฮะเดี๋ยวดิอู้ฟ้าผ่าอีกแล้วอ่ะ เอาล่ะฟลอปปี้โอ้ครั้งนี้เราจะไม่ให้นายตายนะเอาลงโอ้ย ลงไฟเฉยฟลอปปี้เออปล่อยมันแล้วกันเมื่อกี้แบบมันดิ้นรนไปหาไฟเองฮะไม่ได้นะทำแบบนี้ทำไมอันนี้ก็โอเคแอปเปิลทองจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วอันนี้ก็ fireball อีกแล้วครับ เอามาอีกเอามาอีกมีของเทพอะไรใส่มาให้หมดฮึบกล่องอีกแล้วนะฮะปึ๊บเฮ้ยโอ้บ้านนี้อีกแล้วครับเอาอีกดิเอาอีกดิไม่มีอะไรเหรอโอเคยี่สิบกล่องสุดท้ายไอ้อีกแล้วเหรอฟอปปี้ไม่ยุ่งแล้วฮึบโอ้ฟอปปี้เฮ้ยทำไมมันฟอปปี้รัวๆเลยวะเฮ้ย ที เอ็น ที อีกแล้วครับโอ้โหมันระเบิดแบบเป็นวงกลมนะครับนี่แบบถ้าไม่ใส่หน้ากาก Dream นี่ตายแล้วนะเนี่ยโอ้รอดได้ก็สุดยอดแล้วครับเอาอีกดิวิปอีกแล้วฮะวิปนี่มันให้ของอะไรปะเนี่ยตกลงไหนลองฟันทิ้งดิปึ๊บอ๋อก็คือวิปจะให้ธนู โอ พี นะครับผมเอาล่ะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ย่อย่อ ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยอ่า fireball อีกแล้วครับผมว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับของ โอ พี เดี๋ยวเราเปิดอีกรอบก่อนเอาละเหลืออีกประมาณสิบแล้วครับเปิดทีเดียวเลยละกันอึ๊บอ่ะเฮ้ยมี ที เอ็น ที ด้วยว่ะสิบหกลูกนะครับผมได้ได้เดี๋ยวไประเบิดอันนี้อะไรอ่ะ you get nothing คือไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ให้มาเพื่ออะไรฮะไหนดูดิเฮ้ย เมื่อกี้มันอ๋อไอตัวล่องหนนี่ก็เหรอก็มาดิอยู่ไหนวะเฮ้ยดูจากเงาได้ครับเงาอยู่ตรงนี้ตายซะตายซะเออโอ้โหติดสถานะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมยังโดนอยู่นี่ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเงาอยู่นี่พึ่งล่องหนงั้นเหรอโกงเกินเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะผมโดนอีกแล้วอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้ผมไม่เห็นเงาอ่ะมันอยู่ไหนวะตัวอะไรเนี่ยนี่ผมสู้ตัวอะไรอยู่หรือเปล่า อ๋อเฮ้ยฟันโดนด้วยว่ะ เฮ้ย คือแบบไม่มีแม้กระทั่งเงาอะโหดร้ายเกินนะเนี่ยมาเฮ้ยปืนนี้อีกแล้วครับพอแล้วพอแล้ว โอ้ยโตอีกแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปลุยยาวๆครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเปิดไปเลยไป <laughs> รัวๆโอ้ยหน้ากากดรีมอีกแล้วมา โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับมาอันสุดท้ายเปิดไปเลยเรามาเคลียร์ของกันหน่อยดีกว่าก็ของที่ใช้งานได้ก็จะมีครับผมนี่ดาบอ่าธนูนะครับผมไม้คาถาเพรสตันนะครับผมหน้ากากดรีมนี่ก็ใส่ไว้แล้วอันนี้ของเทคโนเบสนะครับเดี๋ยวไปยิงนะครับผมเอ่อเฮ้ย potion อะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองกินที่นู่นดีกว่า อืมยังไงดีเฮ้ยผมอยากเพิ่มเลือดเอาไว้ว่ะเอาเป็น regen นะครับผมสักยี่สิบวิเหรอมาลองจัดมาดิ regen เข้าไปครับระดับมันกากไปเอาสองร้อยไปเลยปึ๊บแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเลือดเรามีเท่าไหร่แต่ถือว่า regen ทิ้งไว้แล้วกันนะครับทีนี้เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอ่า end portal อ่าแบบพร้อมกระโดดไปนะครับผมคุณผู้ชมพร้อมยังฮะผมพร้อมแล้วที่จะเอาของ โอ พี พวกนี้เนี่ยไปบวกกับมังกรนะครับผมก็อยากรู้นะว่าแบบมันจะทำ damage ได้แค่ไหน เอาเป็นว่าลองขึ้นมาเลยละกันนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าเราต้องปิด shader ก่อนไม่งั้นมองยากลองอะไรก่อนดีนะปืนนี้ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองยิงพวก Enderman ดิไม่รู้ยิงได้เปล่าจังหวะนี้ยิงเข้าไปครับปิ้วปิ้วปิ้วไม่โดนเลยเหรอไม่มีผลเลยอะกับ Enderman เฮ้ยอย่าอย่ามองตากันจะได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค เอ่อแล้วถ้าเป็นเอ่อ ธนูนี้คงไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันดูก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมผมอยากลองไม้คทาเนี่ยยิงเข้าไปครับอืมระเบิดตายว่ะเฮ้ย Enderman ไม่สามารถหลบเจ้าสิ่งนี้ได้ครับบึ้มไปดิวะก็มาดิเออเฮ้ยยิงยิงเสาก็ได้นี่หว่าใช่ป่ะเอาเฮ้ยไม่ได้ผลเหรอ เอาเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่นี่มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยแต่มันก็ยิงได้แค่ประมาณนี้ครับผมถ้ามันสูงเกินไปก็ไม่ได้นะหรือเปล่าวะเล็งประมาณนี้ดิยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ได้เปล่าวะเฮ้ยได้อยู่ เคลียร์ให้หมดเลยแล้วกันเนี่ยเนี่ยตุ้ม <laughs> อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเฮ้ยมีประโยชน์จัดๆเลยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมานี่แล้วว่ะไหนยิงใส่ดิยิงใส่ดิโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่โดนเหรอโอ้เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ปะเนี่ย เออระเบิดไปครับระเบิดไปเฮ้ยได้ผลอยู่ เอ่อแล้วถ้าปืนเนี่ยลองยิงดิปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยไม่เจ็บเลยเหรอเอาโอ้โหนึกว่าจะมีประโยชน์กับมังกรซะหน่อยอ่าเทคโนเบดล่ะเออไม่มีผลเลยครับดาบเนี่ยตีไปเฮ้ย ทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โหดาบโคตรโหดนะครับผมเอ้ยแต่หน้ากากนี้จริงๆแล้วมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยหน้ากากเหมือนแบบจะไปปล้นธนาคารอะไรอย่างงี้เลย <laughs> นึกถึงเกม Payday ครับผมอ่ะโดดกลับไปเลยแล้วกันนะครับโอ้ของเทพนี่ก็สุดยอดไปเลยนะฮะเนี่ยเอาเป็นว่านะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปโหลดมาเล่นได้ครับผมบ๊ายบายฮะ